Part A Check สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะพานิสิตทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง verbs for rules บทที่ สอง นะคะ Verbs for rules เป็นกริยาช่วยประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้คู่กับกริยาหลักของประโยค เพื่ออธิบายถึงกฎ กติกา และข้อบังคับ ในที่นี้จะมีการนำเสนอทั้งสิ้น หก คำ และทุกคำจะต้องตามหลังด้วย main verb หรือกริยาหลักนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มดูวิธีการใช้ผ่าน driving rules หรือกฎของการขับรถกันค่ะ สองคำแรกที่อาจารย์จะพานิสิตไปดูนะคะ ก็คือคำว่า must แล้วก็คำว่า have to ค่ะ ซึ่งสองคำนี้นะคะนิสิตเราจะใช้กรณีที่พูดถึงสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามค่ะ และนะคะเราจะพูดถึงหน้าที่ความรับผิดชอบค่ะ ที่นิสิตนะคะจะต้องทำตามค่ะนิสิตตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น We must have a driving license before driving. Must ค่ะ เป็นกริยาช่วยนะคะ หรือเป็น verbs for rule และเขาจะต้องตามหลังด้วยกริยาหลักค่ะ คือคำว่า have นะคะ We must have a driving license before driving ก็คือเราต้องมีใบอนุญาตขับขี่ก่อนขับรถค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือ You have to wear a helmet when you ride a motorbike. อ่าประโยคนี้ค่ะ have to ค่ะ ก็ตามหลังด้วยกริยาหลักเหมือนกัน คือคำว่า wear ค่ะ คุณจะต้องสวมหมวกกันน็อกก่อนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ ซึ่งมันเป็นกฎนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ John has to buckle up before he starts driving. John has to ค่ะนะคะ เป็นกริยาช่วยนะคะ หรือเป็น verbs for rule ในที่นี้ เราค่ะจะต้องตามหลังด้วยกริยาหลักคือ buckle up ค่ะ ที่ที่แปลว่าคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ สิ่งที่อาจารย์ต้องการให้หนูสังเกตอยู่นะคะ นั่นก็คือประธานค่ะนิสิตตามข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ย ประธานเป็นประธานพหูพจน์นะคะ เราจะใช้กับคำว่า have to ค่ะ แต่ถ้าตามข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ ประธานค่ะ เป็นประธานเอกพจน์นะคะ เราจะใช้กับคำว่า has to ค่ะนะคะ นี่คือข้อแตกต่าง แต่ว่าเงื่อนไขการใช้ก็คือเหมือนกัน ก็คือเราจะใช้กับสิ่งที่จำเป็นที่นิสิตจะต้องปฏิบัติตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะสำหรับคำว่า must แล้วก็คำว่า have to ต่อไปค่ะคำต่อไปที่อาจารย์อยากจะให้หนูรู้จักในวันนี้ก็คือคำว่า can ค่ะ ซึ่ง can ในที่นี้นะคะเป็นเรื่องของการอนุญาตให้ทำได้ เช่นตัวอย่างประโยคค่ะ การที่เราขับรถนะคะนิสิต You can listen to the radio while you are driving. นั่นหมายความว่าค่ะ คุณฟังวิทยุได้ค่ะ ระหว่างการขับขี่ไม่ได้ผิดกฎอะไร คือหนูทำได้นะคะ can ค่ะ เหมือนกันค่ะ เป็น verbs for rule นะคะ เป็นกริยาช่วยค่ะ ที่เขาจะต้องตามหลังด้วยกริยาหลักก็คือคำว่า listen นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อาจารย์จะพานิสิตนะคะไปดูค่ะที่คำว่า mustn't แล้วก็คำว่า can't ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะ เราจะใช้กรณีที่พูดถึงสิ่งที่ไม่อนุญาตหรือเป็นข้อห้ามค่ะนิสิตนะคะ ก็คือทำไม่ได้นั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกค่ะ Red and white stripes painted on a curb mean that the driver mustn't park there. เวลาที่เรานะคะนิสิตไปเจอเส้นขาวแดงค่ะ หมายความว่าผู้ขับขี่ห้ามจอดรถตรงนั้นค่ะนิสิตเห็นไหมคะ The driver mustn't park there ก็คือค่ะ mustn't นะคะ แปลว่าห้ามนะคะ ก็คือหรือไม่อนุญาต park ค่ะเป็น verb แท้นะคะ หรือว่าเป็นกริยาหลักในที่นี้ นั่นก็คือนะคะเขาห้ามไปจอดตรงนั้นนั่นเอง เส้นขาวแดงนะคะอ่าถ้าเราไปจอดเราก็จะโดนอ่าตำรวจนะคะ จับหรือไม่ก็ล็อกล้อนะคะนิสิตต่อไปค่ะนะคะ เราไปดูกันค่ะที่ประโยคตัวอย่างนะคะ ต่อไปก็คือ you can't drive in Thailand if you are under eighteen. คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ขับรถที่ไทยค่ะ หากมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ในที่นี้นะคะนิสิต can't หรือ can't นี่นะคะนิสิตเรานะคะก็ใช้เป็น verbs for rule และตามหลังด้วยกริยาหลักก็คือคำว่า drive ค่ะนะคะก็คือห้ามขับหรือไม่ก็ไม่อนุญาตให้ขับ ถ้าเกิดนิสิตไปขับนั่นก็คือหนูกำลังทำผิดกฎหมายอยู่ เพราะว่าตามกฎหมายของบ้านเรานะคะก็คือเราจะต้องขับรถยนต์ได้เนี่ยต้องอายุ สิบแปด ปี ถึงจะไปทำใบขับขี่ได้ด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ don't have to ค่ะ don't have to นะคะเราจะใช้กรณีที่พูดถึงสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามค่ะ แต่ถ้าหนูอยากทำนะคะอ่ะมันก็ทำได้ คือมันไม่ได้ผิดกฎนะคะนิสิต อย่างตัวอย่างค่ะที่อาจารย์เอามาให้ดูนี้นะคะก็คือ you don't have to buy a car insurance in New Hampshire U S A don't have to ในที่นี้นะคะนิสิตเป็น verbs for rule หรือว่ากริยาช่วยที่จะต้องตามหลังด้วยกริยาหลักค่ะนิสิตอ่ามันเป็นการใช้นะคะ ซึ่งกริยาหลักที่เราใช้อยู่ตอนนี้ค่ะคือคำว่า buy ประโยคนี้ค่ะมีความหมายว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อประกันรถยนต์ค่ะ หากคุณอยู่ที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์ประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเขาไม่ผิดกฎหมายนะคะนิสิตก็คือหนูจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ถ้าเกิดหนูอยากซื้อเพื่อความอุ่นใจก็ได้เหมือนกัน แต่ก็คือถ้าหนูไม่ซื้อนะคะ มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะ ในวันนี้นะคะสิ่งที่อาจารย์ต้องการ point อีกนะคะ อยากให้หนูสังเกตอีกก็คือนะคะ การใช้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์พาหนูดูเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ must can mustn't หรือว่า can't นี้นะคะนิสิตเราค่ะจะใช้กับนะคะประธานทุกตัวบนโลกใบนี้ค่ะนิสิตนะคะประธานทุกตัวนะคะอาจจะเป็นประธานเอกพจน์ก็ได้ค่ะนะคะหรือจะเป็นประธานพหูพจน์ก็ได้ แต่นะคะนิสิตสำหรับนะคะการใช้ don't have to แล้วก็ have to เนี่ยนะคะเราค่ะจะมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือ don't have to นะคะแล้วก็ have to เนี้ยนะคะนิสิตเราค่ะจะใช้กับประธานนะคะที่เป็นประธานพหูพจน์ค่ะ และนะคะถ้าเราจะใช้คำว่า doesn't have to แล้วก็ has to เนี่ยเราค่ะจะไปใช้กับประธานค่ะที่เป็นประธานเอกพจน์ค่ะนะคะนี่คือข้อแตกต่างนะคะทั้งหมด หก คำนะคะที่อาจารย์พาหนูดูเริ่มต้นเลยนะคะอ่าก็คือ don't have to แล้วก็ have to เนี่ยเราจะแยกมาใช้กับประธานพหูพจน์นะคะ แต่ถ้าเป็น doesn't have to หรือ has to เราจะใช้กับประธานเอกพจน์ค่ะ ให้เป็นข้อสังเกตนะคะสำหรับวันนี้นะคะนิสิตก็ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ verbs for rule แต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้นิสิตลองไปทบทวนเพิ่มเติมอีกรอบนะคะหวังว่าวันนี้นิสิตจะได้ไอเดียแล้วก็ความรู้ใหม่บ้างนะคะนิสิตอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะ พอแค่นี้นะคะ That's it for today. Bye. สวัสดีค่ะ
Part A Check.